คำสัจจะอธิษฐาน ขอพระพุทธเจ้าทุกพระองค์เป็นพยาน ตั้งแต่วินาทีนี้เป็นต้นไปข้าพเจ้าจะหมั่นฟังธรรมะนี้ ข้าจะตื่นรู้อยู่ภายในจะเห็นความคิดนึกอารมณ์และ อาการรับรู้เป็นธรรมชาติไม่ใช่เราไม่ใช่ของของเราจะไม่หลงยึดติดโดยอาการใดๆ จะไม่เกิดอีกชาตินี้เป็นชาติสุดท้าย และเมื่อแจ้งธรรมะนี้แล้วจะบอกลูกหลานและคนรู้จักให้ตื่นรู้อยู่ภายใน ไม่ให้ หลงยึดติดโดยอาการใดๆ ตราบจนสิ้นลม และจะช่วยเหลือพระพุทธเจ้าทุกพระองค์ พระอาจารย์และพี่น้องกลุ่มปัญญาวิมุตติหรือสัตว์คนสัตว์ทั้งหมดไม่ให้เหลือ แม้แต่จิตวิญญาณดวงเดียวไม่มีคำว่าทำไม่ได้และสัจจะนี้จะคงอยู่ตลอดไปไม่เปลี่ยนแปลงถึงร่างกายจะแตกดับถวายเป็นพุทธบูชา สาธุ สาธุ สาธุ